ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ฮอด มื้อสั่งแล้วมื้อนี้ พามาเบิ่งกระเจ้าสร้างขี้ยาง เอามาเข้าคิวไว้เรียบร้อย อันปักหลักป้าย แต่ละเจ้าเลยนี่ปักไว้นี่ ตุนรถมาเอาขี้ยางก็ได้ เต็มแล้ว ตัวนั้น สองพ่วงมีอยู่สองพ่วง คนเป็นคนงานของเฒ่าแก่ที่มาลากเอาก็ได้ ลากไปสร้าง เนี่ยพระเจ้ากำลังสร้าง รถ พ่วงคันนั้นก็ได้ ยังบ่เอาขึ้นอยู่ยังบ่เต็มอยู่ ภาพบ่อยากชัดเท่าใดนี่แสงบ่ดี โอ้สิได้หลายอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ เถื่อสิหมดนี่โอ้ หมดมือโพดนี่ หลาย หลายหลายหลายเติบ อืมมึงเนาะนี่แหละลานสร้างแล้วเอาเงินแล้วมื้อนี้ สิได้เอาเงินไปให้กับเจ้าแล้วมื้อนี้ กรรมการก็นั่งเบิ่งอยู่พุ่น หม้องนี้หม้องเอาเงินนี่หม้องนี้ ตอนเอาเงินนี่ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเอาเงิน เพราะว่าเขาเจ้าบ่อนุญาต ย้านมันวุ่นวายคนหลาย อ๋อ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พุ่นแหล้วจั่งสิมาถ่ายให้ละเอียดกว่านี้อีก
สองหนึ่งศูนย์มีบวก เด้อสองหนึ่งศูนย์มีบวก หนึ่งสามแปดตัดขึ้น
มันบ่อ่อนแล้วเจ้าของจับบ่
ต่อไป คิวแปดสิบสามเด้อคิวปกติเด้อแปดสิบสาม คุณทำหนึ่งนาทง หนึ่งกระสอบครึ่ง ปกตินะครับ แปดสาม แปดสิบสาม หนึ่งศูนย์แปด ตัดคืนต่อไปแหล่หวันแหล่หวันเราจะปล่อยสามสอง
มาแล้ว
<laughs> ต่อไปสมปอง สองนี่เขียนหนึ่ง สองสอง
รอบนั้นกับรอบนี้อันใดหลาย
เมื่อไม่ร่อนเลย
รอบนี้หลายไหมเนาะ รอบนั้นมันช่วงนั้นบนอันนั้นเนาะ มันบ่ออก
อืม
รอบนี้เข้าท่าอยู่
คนก็ได้สองมีดสามมีดฝนตกนะ
เออแม่น มามื้อเช้านี้ออกอยู่ได้มื้อเช้านี่
ไปกรีดอยู่มื้อเช้านี่
อ่า ออกอยู่ของเจ้า
แล้วแล้วกรีดแล้วก็มาเลยเฝ้ามาหาหมู่
<laughs> บ่ทันได้หยอดน้ำกรดติ
เออ เขาก็หยอดแล้ว
อ่า อ่าเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับ